ไปนะ
อ่ะกลับมากลับมา
กลับมาแล้วทุกคน
อ้ำอ้ำค่ะอ้ำอ้ำ
ดึงสติกลับมาอ้ำๆนะจ๊ะ
มาค่ะ
เอาอะไรก่อน
เปล่านะเขากินกันเอง
อ่ะ พี่อ้ำเริ่มเลยครับวันนี้กับการมาเปิดตลาดที่เดอะมอลล์บางแคเป็นยังไง
ครั้งที่3แล้วนะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจมากๆนะคะ คิดว่าเขาอยู่ข้างบนเหรอ
อ๋ออยู่
ถ้าเรื่องกรีดด้วย
ไปแล้วไปแล้วออกแล้วออกแล้ว
นะ
แม่ แม่ขอบเรียนแล้วครั้งที่สามของ อ้ำอ้ำ
ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความสนใจกับตลาดเล็กๆอย่างเรานะคะอ้ำๆนะคะก็เป็นครั้งที่3แล้ววันนี้ก็เชิญชวนทุกคนมาที่เดอะมอลล์บางแคนะคะก็มีไม่ใช่บูธมีแค่ที่เท่าที่เห็นนะคะจะเดินทะลุเข้าไปมีอีกนะคะอีกโซนหนึ่งนะคะอย่าเห็นว่าเล็กตรงนี้นะคะจะมีอีกเพราะทั้งหมดมี91บูธนะคะวันนี้
อย่างสองครั้งที่มันประสบความสำเร็จมาเรากดดันไหมหรือว่ามันต้องแบบทุกคนแบบ
ถามว่ากดดันไหมก็กดดันว่าเราจะทำยังไงให้เป็นที่พึงพอใจของลูกค้าและแม่ค้าคือทุกคนให้ความหวังคือเงินอะเราคงไม่ได้เท่าที่ทุกคนอื่นทำหรอกเพราะเรามีค่าใช้จ่ายอันอื่นเยอะๆมากมายอย่างเงี้ยเราอยากให้ทุกคนมีความสุขที่มาตลาดของเราอยากให้บูธเราสวยทุกคนถ่ายรูปเล่นได้แม่ค้าขายได้ดีๆแล้วเราก็เป็นแรง support หนึ่งให้กับแม่ค้าค่ะ
อืม
แล้วแต่สถานที่ที่เราเลือกได้มานะคะบางที่เล็กเราก็จะได้เล็กหน่อยบางที่ที่ใหญ่ก็จะได้ที่ใหญ่ค่ะอย่างวันนี้ใหญ่แต่มันเป็น2ลานเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเดินไปด้านนู้นหน่อยร้านอ้ำก็มีนะคะอยู่ด้านนู้นนะคะ ไปอุดหนุนด้วยนะคะ
เราขายอะไรครับ
ร้านขายไส้กรอก
ไส้กรอก
ยำแหนมข้าวทอดอร่อยอันนั้นที่ให้ชิม
ไส้กรอกยำแหนม อ๋อ
ไส้กรอกซอสทรัฟเฟิลนะคะแล้วก็ยำแหนมข้าวทอดข้าวคลุกที่อร่อยมากๆบอกเลย
อ่า ค่ะ
จริงอร่อยไหม
ถ้าไปซื้อเราจะยำโชว์ไหมครับ
จะกินยังเดี๋ยวจะทำให้เอาไหมเอามา
เอาจริงไหมถ้าเราไปซื้อจะยำโชว์ไหม
ไปสั่งมา10 อันทันหรือเปล่าไม่รู้เอา10 อันก่อนยำแหนมเก็บเดี๋ยวจ่ายตังค์เอง
พี่อ้ำบอกว่า
คุกมาเลยอย่าให้ชิม
เออ
ขอไม่ผักอันนึงได้ผมกินไม่ผักอันนึง
เออ
9ที่เหลือ9
อย่างสถานที่มันกว้างขึ้นเห็นบอกว่ามีร้านใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้น
เทียบเลย
ใช่คือเราพยายามเลือกร้านที่คนให้ความสนใจมีอยู่แล้วนะคะเราก็จะคัดออกแล้วก็จะมีร้านใหม่ๆเพิ่มเข้ามาด้วยก็จะเห็นทั้งร้านเก่าและร้านใหม่แล้วก็จะมีคนตกรอบไปบ้างแต่คิดว่าไม่ได้ตกยาวเพราะครั้งหน้าเราก็จะเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อยากได้ให้คนได้ ลองทานอาหารร้านใหม่ๆบ้าง
แล้วบอกเขายังไงเวลาแบบว่าอุ้ย รอบนี้
อ้ำให้ออกไปไหนพูดเลยอ้ำ
อ๋อเหรอ
300 400ร้านค้า
ผมพี่อ้ำก็เกรงน่าจะเกรงใจเขา
โอ้โหบางทีโทรตรงหาอ้ำน่ะ
เออ
น้ำท่วมปากเลย
ไม่ได้ พูดไม่ได้
น้ำท่วมปากเลย
เออ
เพราะว่าให้ทุกคนเลือกก่อนละอ้ำว่าคนแบบ final สุดท้ายว่าร้านไหนจะได้ไปอะไรเงี้ยค่ะ
แต่สองครั้งที่ผ่านมาพี่อ้ำก็พยายามเช็ค
อืม
feedback ว่าแบบ
ใช่ว่าทุกคนชอบอะไรและอะไรที่ขาดหายไปอย่างเงี้ยอย่างคือถ้าร้านที่ไม่ได้เข้ารอบบางทีอาจจะกลับร้านเร็วเพราะเขาขอบทเร็วเขากลับก่อนอ่ะซึ่งเราอาจจะทำโทษให้หยุดครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีผลกับร้านแม่ค้าไอ้ห้างนะคะห้างเขาต้องการให้เราปิดพร้อมกับห้าง
อ๋อ
ถ้าเกิดขายดีแล้วกลับก่อนเนี่ยเราก็เสียทีมงานเราอาจจะโดนว่าอย่างเงี้ยก็ขอความกรุณาร้านค้าที่จะมา เข้ามาในนี้นะคะ
อืมแล้ววันนี้มันเลิกเครียดหรือยังครับ
ฮะ
เลิกเครียดหรือยังเพราะว่าเราไม่ค่อยได้นอนแบบว่าต้องประชุมนู่นประชุมนี่
ก็เมื่อคืนก็ตื่นมาดูว่าเขาจัดถึงไหนแล้วตอนตี 5เพราะเขาต้องออกที่ตี 5:30ใช่ไหมคะเราก็ตื่นมาดูอ๋อโอเคเรียบร้อยแล้วก็นอนต่อได้สักชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยก็ตื่นมาแต่งตัวแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ สรุปว่ามันสนุกหรือว่ามันดู
มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
มันสนุก
เออ
มันมีความรู้สึกบางอย่างที่ ตอนเรานักแสดงอ่ะมันพูดไม่ได้หรอกมันง่ายอันนี้มันยากยาก
เออ
เดี๋ยวยาก
แต่ยากจริงยากจริงแสดงกันเป็นง่าย
ทำไมอ่ะ
มันไม่ยากในการที่แม่ค้าลงบูธนะคะ มันยากส่วนอื่นเพราะว่ามันต้องเก็บหอมรอมริบเรามีค่าใช้จ่ายเยอะเข้าใจไหมคะ ค่านู้นค่านี่แม้แต่ค่าแบบเปิดตัวโชว์หนึ่งก็ทุกคนก็รู้ว่าการโชว์แต่ละครั้งเราใช้เงินลงทุนทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบอั้มก็เลยกลายเป็นคนเคี่ยว
ดราม่ามาก
แป๊บนึงดึงรันทดทำไมอ่ะ
ดื้อดื้อดื้อคือตอนนี้เราก็พยายาม ดูแลเรื่องเงินให้ดีจากที่เมื่อก่อนอ้ำไม่เคยเช็คเลยแล้วไม่ใช่คนดูบัญชีเองด้วยตั้งแต่มกราที่ผ่านมาอ้ำเป็นคนดูบัญชีเองอ้ำก็ตกใจในการที่แบบโหที่ผ่านมาฉันทำอะไรอยู่
อ่า อ่า อ่าแล้วตอนนี้ผ่านมาสามเนี่ยครั้งที่สามแล้วกำไรหรือยัง
มันมีบ้างแหละไม่มีทำทำไมแต่ก็คือว่าเทียบไม่ได้กับที่เราได้ที่ผ่านมาหรอก
เออ
นะคะแต่มันเป็นความสุขใจบางอย่างเพราะทุกวันนี้ อย่างอาทิตย์ที่แล้วเขาไปเดินตลาดกับคนอื่นมาเพราะเราเป็นคนชอบกิน นะคือเราก็กินตลอดหัวเราะอะไรอ่ะไม่ได้เล่นตลกเลย
ไม่เป็นไรเราสวยทำอะไรก็ได้
แล้วส่วน
เราก็ไปตลาดของคนอื่นไปซื้อกับข้าวเข้ามา
เออ
เราก็อยากกินคือเราชอบกินอยู่แล้วว่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเปิดเองดีกว่า
เออ
เนี่ยเราพูดยาวๆเนี่ยจะพูดถึงตลาดอั้มกี่บรรทัด
เออ
ก็นี่เราพูดเรื่องอ้ำอ้ำอยู่นี่
เอาออกกี่บรรทัด
เพราะเดี๋ยว
ไง
เขาไลฟ์กันอยู่เขาไลฟ์อยู่
พอไป และเวลาที่เอาออกมาเหลือนิดเดียวอ่ะจะเอากี่บรรทัด
ไลฟ์นะ
เออ มีกิมมิกนะมีกิม
headline Keng-น้ำปิง
โอ้ แต่เราเหมือนเราอยากพูดเรื่อง Keng-น้ำปิงก่อนเรื่องตลาด
เราดูไม่สนใจแล้ว
เออพี่อั้มใน part ของสถานที่อ่ะติดต่อมาเยอะไหมเพราะว่าเขาอยากให้เราไปหมด
ใช่ใช่มีมาบ้างแต่มันทีโจทย์หินมากเลยจัดอยู่ชั้นข้างบนมากอะไรเงี้ยแล้วก็หลายชั้นมากเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอา
เออ
ร่างแบ่งไปยังไงให้ครบทุกชั้นหรือว่ายังไงอะค่ะก็พยายามดูก็อยากไปให้ทุกที่แต่ตอนนี้พยายามกระจายตาม มุมต่างๆของกรุงเทพอยู่พอครบแล้วเราก็อาจจะกระจายเข้ามาออกนอกเมืองบ้างอะไรเงี้ยแต่ซึ่งการไปต่างจังหวัดค่อนข้างค่าใช้จ่ายเยอะเพราะอ้ำมีท็อปวิวที่มันใหญ่มันจะไม่เหมือนที่อื่นจะใช้รถ10
อืม
ล้อ
เออ
ค่อนข้างจะเยอะนะคะมันก็เลยทำให้เราแบบ ไปไหนได้ไม่ไกลนะจ๊ะมันแพงนะจ๊ะ
พอแต่คนบอกว่าพอมาเดินตลาดได้เจอพี่อั้มตัวเป็นๆเพราะปกติไม่ค่อยได้เห็น
ใช่ ปกติไม่ออกจากบ้านเลยนะคะถ้าไม่ออกไปแบบว่าถ้าออกจากบ้านไม่เคยมีสวยนะเพราะว่าชอบทำผมรีบๆอยู่บ้านสระผมก็ทำรีบๆรีบเลยนะเพราะทำทรีทเมนต์ไงมันก็ทำให้ผมรีบใส่ oil ให้มันๆหน้าก็ไม่แต่งแล้วก็ไปเดินซื้อของเนี่ย พอมาตลาดก็รู้สึกว่าเออฉันก็แต่งหน้าสวยบ้างเล็กน้อย ถ้ามาตลาดอ้ำมาเจออ้ำนะ
ของกินอร่อยได้เจอคนสวยด้วย
ของกินอร่อยเนี่ยตอนนี้หิวมากเลย
แล้วเป็นไงบ้างเพราะวันนี้ตลาดวันนี้เปิดแล้ว ดู
สมใจ
ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เต็มทุกชั้นค่ะ
เพราะว่าเก่งน้ำปิง
สมใจเจ้าของตลาดนะ
ย้อนกลับไปเลยอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราต้องจิ้มเลือกน้องมาเปิด
จริงๆอันดูหนังจีนอยู่แล้ววันนั้นเอ๊ะโปสเตอร์มันเป็นแบบขึ้นมา หนังผีแน่เลย เอาไงดูดีไหมนะกดไปนิดนึงอะสีของหนังสวยทำดีแล้วก็ภาพดีแต่กลัวผีเลยหยุดแค่นั้นแล้วก็โทรเรียกเพื่อนนุกมานอนค้างที่บ้านหน่อยดีอยากดูเรื่องนี้อยู่ พอดูปุ๊บโอ้โหพ่อครูเอ้ย
ก็คือโดนตกจากพ่อครู
ยังไงมันโดนตก
พ่อครูเอ้ยแต่งตัวแน่นทุกฉากขนาดเดินอยู่กลางทุ่งอ่ะพ่อครูแหวกอกขนาดนี้แล้วเสร็จแล้วก็น้องน้ำปิงก็น่ารักคือน่าสงสารว่าเป็นเขาจะเป็นแนวแบบ วอนหน้าตาวอนหน้าตาน่าเอ็นดูเนี่ยเราก็อุ้ยสนุกก็เลยกลายเป็นว่าเราติดก็เลยไม่ได้ดูจีนพักจีนก่อนก็รอดูของน้องเขา ข้ามมาไทยอยู่ตอนนี้หลายเรื่องแล้วเนี่ยค่ะ
แต่พอ8 EP แล้วเราชอบ ซีนไหน
ชอบทุกซีนเลยอ่ะ ชอบทุกซีนเพราะอ้ำชอบทุกคนที่เล่นด้วยนะคะอย่าบอกว่าแค่สองคนไม่ได้สองคนนี้ยืนพื้นแต่ทุกคนที่เล่นเล่นดีทุกคนเลยแม้แต่ตัวแบบตัวเล็กตัวน้อยเล่นดีหมดผีน้องกรีนน่ากลัวกลัวจะนอนไม่ได้เลย ล่าสุดก็เลือกพี่ทั้งนุกทั้งพี่ยุ้ยมาผัดกันมาเพื่อจะดูหนังเรื่องนี้ไม่จบสักทีเพราะเพื่อนกลับก่อน
แล้วก็จะครบอีก2 12
อันนี้ดูมันมี8 EP ดูไปกี่รอบเนี่ย ดูไม่จบสักรอบเลย
ดูละสี่ไอ้ดูสามแล้วก็เว้นแล้วก็ดูสอง
แล้วทำไมถึงตัดสินใจว่าอยาก
ต้องไป
มางานเรา
อยากเดินปราบผี
โอ้ แสดงว่าเรายอมรับว่าเราอยู่ฝั่งโก
อยากเจอพ่อครู
อยากเจอพ่อครู
พ่อครู
อ่ะแล้วไม่เป็นมัมหมี่ของ
น้ำปิงเหรอ
เขมเหรอ
อะไรนะ
แล้วไม่เป็นมัมหมี่ของเขมเหรอ
ได้นะ
แต่ว่าอยากโดนพ่อครูปราบผี
ได้ไปมัมมี่ก็ได้ เพราะอันนั้นน่ารักน่าเอ็นดูชอบเอ็นดูค่ะ
พี่อั้มตอนติดต่อไปกังวลไหมว่าน้องจะมีคิวไหมหรือว่ายังไง
คือจริงๆแล้วอะตอนเราทำผมอยู่อะก็นั่งคิดกับช่างทำผมว่า ตอนเนี้ย ใครกำลังฮอต เขาพูดชื่อมาแล้วเราก็ไม่รู้หรอกเราก็นึกว่าเก่งน้ำปิงคือชื่อเดียวกันเก่งน้ำปิงอ๋อ
อ๋อเป็นคนเดียวกัน
ผ่านไปผ่านไปเนาะแล้วก็ไม่ได้ดูแล้วก็ไม่รู้เรื่องผ่านมานานมาก2 เดือนที่แล้วอะไรเงี้ยจนพี่ยุ้ย จนอั้มพูดว่าเฮ้ยเธอเราดูวันนี้นึงแล้วอุ้ยอยากให้เขามาเก่งน้ำปิงมาที่ตลาดอ้ำอ้ำจังเลยอย่างเงี้ยพี่ยุ้ยก็บอกโอ๊ยเดี๋ยวพี่ติดต่อให้พี่รู้จักอะไรเงี้ย ก็ได้มาก็ขอบคุณทางค่ายนะคะ
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเอาเงินจ้างเขา
อย่าบอกว่าเงินจ้างเขามาช่วยดูแลเรา
อ้าว โอ้
เราแค่มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เขาเองคือไม่เลยเพราะว่าเราชื่นชอบเขา
ค่าน้ำมันอย่างนี้
อย่ามาเรียกค่าน้ำมันน่าเกลียดหมายถึงว่าเขามีเรามีใจให้กันและกันน่ะ
เป็นกุ๊กกุ๊กกุ๊กน่ารัก
พี่
เธอโดนแฟนคลับของข้า
อ้ำ แต่ในเรื่องเขาคือเขาใส่แบรนด์เนมทั้งตัวเราไม่มีแบรนด์ให้เขาเหรอครับ
เออ
ฉันจะต้องเป็นแม่ยก
เออ
ไม่มีตังมา
ได้
แล้วเป็นไงบ้างพอเมื่อกี้หน้าเวทีพอเขาอยู่บนเวทีเราก็ดูไม่ใช่อั้มพัชราภา
อาการเราแตกมากเลยเหรอ
ใช่เราชอบค่ะตอนนี้ พูดไม่ถูกเลยอ่ะดูไทยเยอะตอนนี้กลับมาดูไทยไทยไม่เหมือนเดิมแล้วไทยทำดี ต้องชื่นชมทุกคนที่ทำซีรีส์ไทยทำดีจริงๆค่ะอ้ำก็ดูไทยเยอะตอนนี้
แต่เมื่อกี้เสียอาการ
เขาตื่นเต้นมากนะ
อ้ำก็ตื่นเต้นมากนะ
เขาเห็น
การเจอเขาอะ
อะไรนะ
เอาอีกแล้ว
แจกให้ผักของอ้ำอันเดียว
เห็นบอกมาก่อน
โค้กให้เขาทานเลยว่าอร่อยหรือเปล่า
พี่อ้ำเป็นไงเมื่อกี้อาการพี่อ้ำดูค่อนข้างเก็บไม่อยู่เก็บทรงไม่อยู่
ร้านอาเบน ตอนกลางคืนอ่ะผีก็กลัวเขาหลอกก็หลอกอีกคนก็น่าเอ็นดูอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเลยอ่ะคือดูไปแล้วเคิร์ฟอย่างเงี้ยเข้าใจความรู้สึกว่า
กลัวก็กลัว
รีโมทอยู่ตรงเนี้ย
เออ
พอผีออกกินออกโอ๊ยรีโมทอยู่ไหนอ่ะปิดไม่ทันอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเรารอเพื่อนดีกว่าไม่
หรือว่าเราแบบ
ดู
skip ผีแล้วไปดูแบบหน้าแต่พ่อครูอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ผีก็น่าดู
อ๋อ
ชอบทุกคนในเรื่องนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าอยากจะเชิญมาทุกคนเลยตายแล้ว ที่เราตลาดก็เล็กกันเนาะจริงๆชอบทุกคนในเรื่องนี้ค่ะ
แล้วเรามีกอย้อนไหมคะแบบบางซีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
EP 8 มันมีอะไรดี
EP ล่าสุด EP ล่าสุด
EP 8 มันมีอะไรดี
อย่าไปพูดถึงตอนนี้เลย
ชอบไหนชอบตอนเปิดประตูไปหรือว่าชอบตอนส่องผ่านลอดประตู
เออ
ทุกตอนที่เขาอยู่ด้วยกันเราก็ชอบทุกตอน
เป็นสาววายไหมสาววายไหม
งงมากไม่เคยดูเลยอ่ะ
นี่ก็งงอยู่เนี่ยเหมือนกันเนี่ยยังงงอยู่ตอนเนี้ย
งงมากเลยอ่ะ
แต่ช่วงนี้พี่อ้ำลงจากกำแพงเมืองจีนหลายเรื่องเลยนะเรื่องยูโรก็เหมือนกัน
ลงมาค่ะลงมาดูเพราะว่าอันนี้สนุก แล้วก็ขึ้นไปบ้างแต่ ขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมาอีกขึ้นไปแล้วก็ปีนลงมาอีก
อย่างเมื่อกี้น้องบอกว่าอยากชวนพี่อ้ำไปดู Final EP เพราะว่ามันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
พี่ก็อยากไปดู
เออ เออชอบ
โอ๊ยเสียอาการเสียอาการ
แป๊บเดียวค่ะไม่ทันแล้วค่ะ
แล้วเธอตกลงสรุปตัดตอนไหนออกเราคุยกันให้ชัดเจน
ปล่อยยาว
เขาปล่อยยาว
ไม่เพราะ
แล้วเวลาตัดเป็นคลิปสั้นๆเอาอะไรออก
มีคนมาถามว่าพี่อ้ำชอบจริงหรือเปล่า
แล้วตกลงเอาอะไรออก
เนี่ยเอาจริตตรงนี้ออกเนี่ย
แล้วอ้ำฉันไปไหน เนี่ยนักข่าวพวกเนี้ยเนี่ยโอ๊ย
ไลฟ์สดแล้วตกแล้วเนี่ย
ไลฟ์สดแต่พอตัดออกอะตัด
ไม่ตาย
ไม่พอเขาไปแคปออกอะเหลืออยู่นิดเดียวเอง
โอ้ย
ถ้าจดรายชื่อไว้นะแต่รายชื่อ
จบแล้วชอบจังเลย แต่ตอนที่เมื่อกี้พิง backdrop อย่างเงี้ย
เออ
เนี่ยชอบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวตอนปล่อยบนเวที
แป๊บนึงเราทำดีๆเราเป็นซูเปอร์สตาร์ผมยุ่งแล้ว
พอยังร้อนมากเลยนะ
อ่ะพี่อั้มพอเราได้มาดูกลับมาดูของไทยแล้วความอยากเล่นละครมันมีมั้ย
ไม่มี
เหนื่อย
มีต่อเมื่อมันดูดีๆตอนนี้มันเปลี่ยนความคิดอ้ำแล้วเพราะว่า ภาพสวยแสงสวย เล่นทุกคนเล่นดีดี มันก็เปลี่ยนความคิดอ้ำบ้างแต่อ้ำไม่มีเวลา อ้ำยังไม่มีเวลา
ไม่แต่หลายคนก็อยากร่วมงานกับเรามากเลยนะ
หรอ
ใช่เอ้า พี่ไม่รู้หรอ
ถ้าพระเอกเป็นเก่งคณิตอะ
เขาเป็นเก่งกับน้ำปิงพี่เป็นแม่พวกเขาไง
ใช่ไงน้อง
เผลอๆอายุมากกว่าแม่เขาอีกอ่ะ
ไม่ได้30ตอนที่ได้กับเคนได้ไง
โอ๊ย
ถ้ามีสองคนนี้เล่นด้วยเอาไหมคะพี่อ้ำ
เล่นเป็นแม่เขาใช่ไหม
ไม่
คุณน้าแล้วกันคุณน้า คุณน้าคะ
วันนี้เพราะมันหลากหลาย
ได้มาพี่อ้ำใจอ่อนมาหรือว่า ต้นปี
ไม่เล่นอะไรล่ะทำงานทุกวันเนี่ยตลาดต่อให้ไม่เปิดก็วุ่นวายอยู่ รออิ่มตัวก่อนตอนนี้ไม่อิ่มตัวเลย
มาถึงตลาด
เนี่ยใช่ตลาดนี้ให้อิ่มตัวทุกคนต้องช่วยอ้ำนะคะ เราก็เห็นหน้าค่าตากันมานานแล้วก็หวังว่าทุกคนน่ะจะเมตตาตลาดอ้ำอ้ำลงอ้ำอ้ำบ่อยๆไม่ต้องลงแค่วันนี้นะคะลงทุกวันได้
ก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวทุกวันมีเกสมาทุกวันเลย
พรุ่งนี้จะมีใครเนาะ มาดูไหมมาดูไหม มากี่โมงบ่ายสองขึ้นไป เจอไหมพี่บุ๊กมาไหม โอเคเจอ ได้พอยังปล่อยยังอ่ะ ไม่ต้องฝากหรอกฝากก็ไม่เห็นลง
มาไหม สวยๆก่อนทำผมสวยๆก่อน
เหนื่อยอ่ะ
พูดพัชราภาตัวจริงมันจะเสียจริตกันเลย
ก็ขอเปลี่ยนเสียงก่อน ก็ขอฝากตลาดอ้ำอ้ำนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะคะที่เดอะมอลล์บางแคนะคะก็มี 2-8 ตุลาคมนี้เลยนะคะวันนี้เป็นวันแรกก็ฝากให้ทุกคนมาเพลิดเพลินกับอาหารที่อ้ำเลือกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอกินหน่อยนะคะแหนมคุกค่ะ
โอ้แหนมคุกยังไงคะรีวิว
นี่คุกให้ทุกคนกินอันนี้ตัดออกเลยไม่ต้องลงแล้ว
ก็ต้องโปรโมทในเมนูเรา
อ๋ออ๋อหรออะไร Monster X กับอ้ำนะคะ Monster ใบต้องพี่เขาไป chef's table นะคะแล้วเขาก็อุตส่าห์มาทำให้อ้ำเพราะอ้ำอยากหารายได้เข้าเงินตัวเองกระเป๋าตัวเองอ้ำก็เลยเอาเขามา X
ทำไมพี่อ้ำถึงชอบเมนูนี้คะ
นี่
แซ่บยังไง
แต่มันเหม็นนะเดี๋ยวอ้ำมาคุยไม่ได้นะ
อ๋อ
โม
กินไหมคะ
กำลังทำขยำ
ความพิเศษ
อร่อยขนาดไหน
ดูแหนมเลย
มันไหมคะอ้ำป้อน
มันเป็นข้าว กรอบๆ
สุดจริง
มันอร่อย
แล้วถ้าไปซื้อพี่อั้มจะคุกให้ไหมครับ
ไม่คุกอ่ะ
ให้คน
เมื่อไหร่คนอื่นจะได้กินอ่ะไม่ต้องถ่ายแล้วให้กิน